สวัสดีค่ะทุกคนค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Taro วิ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นพลังงานที่ จะบอกว่าพลังงานก็คือทุกคลิปของไข่เป็นพลังงานบวกนั่นแหละนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็น energy ที่ อาจจะไม่ได้มาเปิดไพ่อะไรหรือว่าเป็น random หรือว่าเป็นอะไร แต่เป็นการรีวิวไพ่ให้ตามหัวข้อที่ดู เพราะว่าไข่เพิ่งได้ไพ่ใหม่มาสดๆร้อนๆนะคะ เป็นไพ่ใหม่ 2 ชุด ที่เป็นไซส์ที่น่ารักมากๆ เพราะว่ามันเหมาะกับการเดินทาง เหมาะกับการพกพาสะดวกกระทัดรัด แล้วก็ที่สำคัญคือเอาไว้ใช้เพราะคือต้องบอกว่าคนที่อ่านไพ่อะทำไมถึงต้องมีไพ่เล็กๆ เพราะว่าพวกไพ่เล็กๆดีมากในการที่ clarify ไพ่ใหญ่ clarify ขยายไพ่ขยายไพ่ไปอีกไปอีกเรื่อยๆ ไพ่เล็กสำคัญมากๆ ไพ่เล็กสำคัญมากๆ ทีนี้ ดูนะคะ อันนี้ก็คือไข่จะเริ่มต้นที่ชุดนี้ก่อน ไพ่ชุดนี้ น่ารักมากๆเลย เห็นไหม คือจริงๆแล้วไพ่ชุดเนี้ย ไซส์จริงๆเป็นไซส์แบบปกติไซส์ใหญ่ๆ เหมือนคล้ายๆกับพวกไพ่ไซส์แบบอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า อันนี้คือไข่ใช้แบบมินิมินิน่ารักน่ารักเนี่ยเห็นปะมินิแบบ เล็กเล็กกว่าหน้า <laughs> นะทีนี้ ก็ จะมาให้ดูคร่าวๆนะ ไม่ได้แบบอะไรเยอะแยะมากมาย ไม่ได้เป็นคลิปที่ยาวอะไร ไพ่สวยมากเลยทุกคน อันนี้ไข่สั่งก็ที่อเมริกานี่แหละนะคะ อันนี้รู้สึกว่าอันนี้จะสั่งมาจากฟลอริดา น่าจะฟลอริดานะ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะฟลอริดาหรือว่าอาริโซนานี่แหละ เพราะว่า ต้องบอกว่าการหาไพ่สำหรับตัวไข่เองที่เป็นหมอไพ่เนี่ย แล้วหาไพ่ที่อเมริกา บอกตรงว่าหาไพ่ที่อเมริกาหลากหลายแล้วก็ง่ายมาก คือเหมือนคล้ายๆกับว่า คืออยู่ไทยก็ว่าหาไพ่ง่ายสำหรับไข่นะ ในระดับหนึ่งนะ แต่พอมาอยู่นี่คือโอ้โห ใครที่เป็นนักสะสมไพ่หรือใครที่เป็นแบบว่า นักอ่านไพ่อะไรแบบนี้นะ หรืออะไรที่เกี่ยวกับไพ่ทาโร่อะไรแบบเนี้ย บอกตรงเลยว่าอยู่อเมริกานี่เป็นอะไรที่แบบโอ้ เนี่ย ไพ่น่ารักค่ะ ก็คือเป็น 78 ใบนั่นแหละนะ เป็น 78 ใบ ไพ่ตรงนี้เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆอย่างเช่นไพ่นี้ดูนะ 2ถ้วย คือต้องบอกว่าไพ่ชุดเนี้ย มันเป็นไซส์ที่ย่อมาจากไซส์ปกติ เพราะฉะนั้น energy อย่างเช่นไพ่นี้นะคะ 2ถ้วย Two of Cups ไพ่แบบนี้ ถ้าคุณสั่งชุดนี้ อย่างเช่นไพ่อันนี้นะ ให้ดูชื่ออีกทีหนึ่ง ไพ่ชุดนี้ ถ้าใครต้องการไซส์ใหญ่คุณก็สั่งแบบนี้แล้วเป็นไซส์ใหญ่เอา แล้วมันก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยแหละ รูปแบบนี้ รูปอะไรต่างๆเป็นแบบนี้ แต่เป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้น แต่ไข่ชอบไพ่อันนี้มากๆ เพราะว่ามันเล็กน่ารักดี ข้างหลังสวยด้วย มี 78 ใบ อันนี้เป็น The Empress นะคะ The Empress ไพ่ของจริงสวย แล้วก็กรีดง่ายมาก กรีดลื่น ลื่น shuffle แบบสับไพ่ลื่นมากอยู่ตรงนี้ ไหนดูให้ดูไพ่อันนี้หน่อยนิดนึง ไม่ได้ให้ดูทุกใบนะ เพราะมันเยอะ <laughs> ไพ่นี้ Ten of Cups นะคะ น่ารัก มีอะไรอีก Ace of Wands นี่ หนึ่งไม้เท้า ไพ่ energy ดีๆ ไหนดูซิมีอะไร ไพ่นี้นะคะ The Hierophant ค่ะ ไพ่ The Hierophant แสงออร่าเปล่งประกายออกมา ถึงแม้จะเป็นใบเล็กแต่ให้อิทธิพลหรือให้พลังงานบวกดีๆได้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ หลังจากที่ได้ไพ่ชุดนี้มาไข่ก็ประเดิมไพ่ชุดนี้ในการที่ดูส่วนตัว ใช้ไพ่ชุดนี้ในการดูดวงส่วนตัวด้วย ไพ่นี้เป็นอีกไพ่หนึ่งที่ชอบมากๆนะคะ ไพ่ใบนี้ ดูการพุ่งทะยานตรงนี้ 8 ไม้เท้า ไพ่ 8 ไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีมากค่ะ เป็นไพ่ที่ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน เรื่องเงิน และโดยเฉพาะเรื่องของความรักด้วย และไพ่ 8 ไม้เท้า พวกไพ่ไม้เท้าจริงๆแล้วมันจะเป็นไพ่เด่นไปในเรื่องของการงาน พวกไม้เท้าอ่ะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของการถามไพ่รัก ไพ่ 8 ไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีมากๆอีกใบหนึ่ง จริงๆ ไพ่นี้อะไรดูสวย Lovers Lovers คู่รัก รักของคู่รักแห่งพรหมลิขิตหรือ Destiny นะคะ ไพ่น่ารักมากเลยอ่ะ นี่อีก ดูไพ่นี้ Ace of Cups สวยมากเลยดิ Ace of Cups มีรูปดวงตาด้วย ตาสวยๆ แล้วก็มีแบบว่าถ้วยสวยๆอยู่ตรงนี้นะคะ สวยปะ น่ารัก นี่ ใครที่สนใจก็ไปหาจับจองอะไรแบบนี้ได้ อันนี้คือ The Fool The Fool ก็เป็น ไพ่ในหน้ากองตรงนี้เป็นด้านหนึ่งเป็น The Fool ด้านหนึ่งเป็นไพ่ Strength นะคะ เป็น The Fool ตรงนี้ นี่ก็ The Fool เนี่ย น่ารัก The Fool สวยๆ ก็ถ้าจะให้ดูก็คือคงเยอะมากๆเลย <laughs> เพราะว่าก็คือตามนั้นนั่นแหละ ก็คือมี 78 ใบนะคะ ไพ่สวยอะ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่เนี่ยคงจะสวยมากเลย เพราะขนาดไซส์เล็กยังสวยขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นสี ไม่ว่าจะเป็นรูปนะคะ สวยมาก อ๋อ สวยมากเลยอะอู้ The World อู้ The World เดี๋ยวเอาให้ดู The World เดี๋ยวให้ดู The World หน่อย ให้ The World ดู The World ดิ สวย The World สวยสวย อันนี้เป็นไพ่ชุดนี้นะคะ ก็ ใครที่ชอบสะสมไพ่ก็ไปหาดูได้ อันนี้ก็จะแบบรีวิวให้ดู เพราะว่าไพ่เนี้ย อย่างที่บอกเลยคือมันมีทั้งไซส์ปกติ แล้วก็ไซส์เล็กแบบนี้เนาะ ไซส์เล็กแบบนี้เอาไว้ใช้ขยายไพ่ได้ดี แล้วก็ใช้ง่ายสำหรับการพกพาหรือเดินทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ มันมีผลเหมือนกันหมดค่ะ ไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้องเป็นไซส์ใหญ่ แล้วจะต้องมีผลแบบเขาเรียกว่ามีพลังงานที่ความแม่นยำอะไรแบบคือ จะเล็กจะใหญ่คือความแม่นยำมันเกิดขึ้น เท่ากันได้หมด มันอยู่ที่ว่าหลายๆคนสะดวกหรือถนัดมือแบบไซส์แบบไหน แต่ปกติถ้าให้สะดวกจริงๆก็คือถ้าแบบสับเข้ามือก็ต้องเป็นไซส์ประมาณแบบนี้เนาะ ไซส์ประมาณแบบนี้นึกออกปะแต่ไพ่ชุดเล็กจะดีในการใช้ขยายไพ่อีกทีหนึ่งหรือการพกพาอย่างที่บอกทีนี้ อันนี้ปิดท้ายให้สวยๆ Wheel of Fortune โชคลาภปังๆนะคะ โชคลาภไพ่ Destiny ไพ่ กงล้อชีวิตไพ่ โชคชะตาไพ่ ของ Lucky ทีนี้ค่ะ นอกจากนี้แล้วไพ่ตรงนี้ไข่ยังมีการ มีอีกชุดหนึ่งด้วยไข่ได้มา2ชุดใช่ปะไพ่ชุดเมื่อกี้เป็นไพ่ทาโร่ที่เป็นเหมือนทาโร่ทั่วๆไปอะแหละ แต่มันเป็นชุดเล็กแล้วก็สวยมากทีนี้ไพ่ต่อมามีชุดนี้ค่ะ Sexual Magic Tarot ใครที่แบบว่ามันจะมีลูกดวงบางท่านที่แบบแนวแบบว่าบางท่านพี่ๆหรือเพื่อนๆหรือน้องๆบางท่านที่แบบถามไพ่แล้วแบบว่าโดยเฉพาะพี่ๆหรือคนอายุมากๆนะคะ บางครั้งเวลาดูดวงส่วนตัวแบบหมอไข่ ขอดูพวก18บวกอะไรแบบนี้ได้ไหมแล้วแต่ไม่ค่อยเยอะหรอก ส่วนมากก็ดูเรื่องอะไรที่มันค่อนข้างจะซีเรียสอะไรแบบนี้นะ ทีนี้ ไพ่ชุดนี้มาเป็นกล่องที่สวยมากๆเพราะราคาชุดนี้จะแพงกว่าชุดเมื่อกี้นะคะ ทีนี้ เป็นอีกชุดหนึ่งที่ชอบมากๆเหมือนกันเพราะว่าเป็นคนไข่เป็นคนที่ชอบสะสมไพ่หรือชอบไพ่แล้วก็เป็นคนดูไพ่ฉะนั้นเราก็จะชอบไพ่เนาะทีนี้ อันนี้จะมาด้วยมี guidebook เล็กๆซึ่งมีหลายภาษามาก guidebook ก็เล็กมากจ้าเล็กมากเลยนะคะแล้วก็มาอยู่ในกล่องแบบนี้ กล่องนะคะ ทีนี้ก็จะมีไพ่มีใบเปิดแบบนี้มาให้ด้วย ทีนี้ อันเนี้ยก็จะเป็นทั้งหมด 78 ใบเช่นเดียวกัน แต่รูปและความหมายของไพ่ตรงนี้จะแตกต่างไปจากไพ่ 78 ใบทาโร่ไรเดอร์เวทปกติทั่วไปอย่างสิ้นเชิง แต่มีบางอย่างที่แนวโน้มไปในทางคล้ายๆกันแต่ต้องบอกตรงว่าหลายๆอย่างที่ไข่เห็นตรงนี้ ความหมายหรือ meaning หรือความหมายลักษณะของ energy ค่อนข้างที่จะ มีความแตกต่างหรือเขาเรียกว่าการอ่านก็จะแตกต่างไปด้วยเช่นเดียวกัน เน้นในเรื่องของ sexual เน้นในเรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับ sexual relationship หรือ 18 บวก 20 บวก จะ 25 30 บวกอะไรก็ตามนะคะ ไพ่มี energy ตรงนี้อ่ะ ไม่ว่าจะเป็น โอ้โหเขินเลยอ่ะ ให้ดูแล้วเขิน <laughs> ให้ดูแล้วเขินมาก อย่างเช่นไพ่นี้นะคะ Ace of Cups ใช่ป่ะ สังเกตดูว่ามันจะมีไพ่ที่เป็นหนึ่งถ้วยใหญ่ๆใช่ป่ะ แต่ในรูปมันจะมีรูปของผู้หญิงผู้ชายที่กำลังแบบ มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะคะ ก็ ตอนที่สั่งไพ่นี้มาคือ โดนแซว คือแอนดรูถามว่า เฮ้ย ทำไม you สั่งไพ่ชุดนี้มา คืออะไร อะไรอย่างเงี้ย แล้ว you ก็นั่งอ่านทั้งวันหรอเลย <laughs> ตลก อ่านแล้วก็แบบ คือตอนสั่งมาแล้วเขิน เพราะว่าตอนที่เวลาได้ของมาไปรษณีย์อะไรแบบนี้ใช่ปะ อยู่ตรงนู้น ต้องขับรถไปเอาตรงนู้น เพราะจริงๆมันมีไปรษณีย์ตรงข้างล่างนี้ด้วย แต่ว่ามันก็จะมีเหมือนห้องไปรษณีย์ใหญ่ๆตรงนู้นเลย แล้วก็แบบสามีก็ขับไปรับของให้ แล้วก็แบบอะไรอะ อะไรอย่างเงี้ย ตลกดี ทีนี้ไพ่ดูดีๆนะ มันมีรูปที่เป็นเห็นได้ชัดว่าเป็นในรูปของความสัมพันธ์ของคนสองคนที่ลึกซึ้งมากๆทาง กาย สัมพันธ์ทางกาย เซ็กส์ อะไรแบบนี้นะคะ และไพ่แบบนี้อย่างเช่น energy นี้เป็นต้น หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยอะก็คือจากหนึ่งถ้วยปกติของไพ่ทาโร่ปกติมันก็คือเป็น energy ที่สวยมากๆ หรือการมีความรักใหม่ๆ หรือมีรักที่ fresh start หรือเป็นเรื่องดีๆ หรือข่าวดีของเรื่องของความสัมพันธ์หรืออะไรแบบนี้ใช่ป่ะ energy แบบนี้เช่นเดียวกัน Ace of Cups คือการ union ของคนสองคน แล้วมีรักที่สวยงามหรือมีเซ็กที่ลึกซึ้ง นึกออกปะ อะไรแบบนั้นนะคะ ทีนี้ energy แบบนี้อย่างไพ่นี้เป็นต้น ไพ่เนี้ยมันเป็นไพ่ strength นั่นแหละ หรือไพ่ของไพ่ตัวแทน Leo หรือสิงห์ในไพ่ทาโร่ Rider Waite แต่ strength ของไพ่ของ energy ไพ่ sexual แบบเนี้ย ไพ่แบบเนี้ย ถ้าดูในรูปจะสังเกตว่าผู้หญิงคนเนี้ยค่อนข้างที่จะเหมือนคล้ายๆกับพยายามที่ปราบพยศ ไม่แน่ใจว่ามันคือสิงห์หรืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นแบบสัตว์ที่มีความใหญ่ แล้วก็ เป็นสัตว์ที่ต้องใช้การปราบพยศนะคะ ฉะนั้น energy ไพ่นี้มันจะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆกับว่า ถ้าถามในเรื่องของพลังงานเซ็กส์หรืออะไรแบบนี้ หรือในเรื่องของ ภาพรวมของความสัมพันธ์ทางกายหรือแบบนี้เนาะ ก็ ตัวเรากับใครบางคน ถ้าได้ไพ่แบบนี้มันจะเป็นสถานที่ว่ามีใครบางคนตรงนี้ที่จะต้องเป็นผู้นำหรือผู้ control หรือเป็นเหมือนคล้ายๆกับ lead หรือคล้ายๆกับว่า <laughs> การปราบพยศหรือว่าการทำให้อีกคนหนึ่งยอมเพื่อให้สามารถมีสัมพันธ์กันได้อะไรแบบนี้หรือเขาเรียกว่าเป็น energy ที่ค่อนข้างที่จะมีอีกคนหนึ่งคือจริงๆแล้วมันเป็นพลังงานที่มันไม่ใช่ไพ่แย่นะคะ มันไม่ใช่ไพ่แย่แต่มันเป็นพลังงานเหมือนแค่แบบว่า energy ของความสัมพันธ์ทางกายที่บางคนอาจจะต้อง เหมือนคล้ายๆกับมีความเป็นแบบ power หรือ leader อะไรเงี้ยเหมือนคล้ายๆกับ เวลาที่บางคนจะชอบบอกว่าอีกคนนึงเป็นคนนำผู้นำกับผู้ตามหรืออีกคนนึงเป็นผู้เขาเรียกว่า เป็นรูปอะไรแบบนี้เนาะอะไรแบบประมาณอย่างนั้น <laughs> อ่านไพ่รีวิวไพ่แล้วก็เขินไปด้วยอ๋ออะไรอย่างงี้ ว้าว The Star สวยจังเลย The Star ในไพ่ The Star ของทาโร่ก็เป็นไพ่ที่เป็น meaning ที่ดีอยู่แล้วใช่ป่ะ ไพ่แบบนี้ก็คือเป็นถ้าเป็นไพ่เซ็กแบบเนี้ยของ The Star ของชุดเนี้ยก็จะเป็น meaning ที่ดีเหมือนกันค่ะ เป็น meaning ที่ดีเหมือนกัน อย่างเช่นนะ ไพ่ The Star เนี่ยมันจะเป็นพลังงานที่สื่อให้เห็นเลยว่า ถ้าใครที่ได้ไพ่ชุดนี้และถามในเรื่องของเซ็กหรือสัมพันธ์ทางกาย energy ของไพ่ Star มันจะเป็นลักษณะที่หมายความว่า เป็น magic of the union หรือความ attraction ด้วย ความ attraction ต่อกันที่คุณอาจจะรู้สึกดึงดูดกับใคร หรือมีใครที่ดึงดูดกับคุณ และเป็นเซ็กที่ดึงดูดใจต่อกันมากๆ มีความรู้สึกที่ดีอยู่ตรงนี้ วาบหวามอยู่ตรงนี้นะคะไพ่มี energy แบบว้าว มี energy นี้ด้วย2ถ้วย เนี่ย2ถ้วย Two of Cups อันนี้จะรีวิวให้ดูเป็นต้นเป็นต้นนะ แบบว่าไม่ได้ทุกใบนะคะ ถ้าดูทุกใบเดี๋ยวยาว2ถ้วย2ถ้วยเนี่ย Two of Cups เนี่ยมันก็คือinvolvement คือ มันคล้ายๆกับ เขาเรียกว่า เหมือนคล้ายๆกับไพ่สองถ้วยปกติอะที่เป็นรักที่แบบว่า รักของทั้งคู่ที่เป็นคู่รักที่ดีหรือเป็นคู่รักที่จะต้องแบบพอดีกันหรือมีความรักที่บอดีให้กันทีนี้ energy ของแบบนี้เช่นเดียวกันคือ พลังงานสองถ้วยในไพ่เซ็กแบบนี้คือเป็นรักที่จะต้องมีการร่วมมือร่วมใจหรือว่า ทำไปด้วยกันหรือเขาเรียกว่า นึกออกปะจะพูดยังไงดีพูดแล้วก็เขิน ไพ่นี้ ไพ่นี้เก้าเหรียญค่ะ สังเกตดูดีเก้าเหรียญเป็นผู้ชายที่แบบว่า จับผมและตัดผมของผู้หญิง คือไพ่นี้มันเป็น keyword ของ meaning ลักษณะคล้ายๆกับว่าเซ็กที่มีการแบบว่า hold หรือ lock hair เช่น อย่างบางคนอาจจะชอบแบบว่า ใครบางคนอาจจะชอบมีเซ็กแล้ว มีอีกคนนึงดึงถึงผมอีกคนนึงแล้วรู้สึกซู่ซ่าหรือรู้สึกดีกับการที่แบบชึกชึกชึกอะไรแบบนี้นะคะ อะไรแบบนี้นะ โอ๊ย รีวิวไปแล้วก็เขินไป เดี๋ยวไพ่แบบนี้จะมีการใช้ให้ทุกคนได้เห็นอย่างแน่นอน ปิดท้ายให้ด้วยไพ่นี้ เราจะไม่รีวิวอะไรไปเยอะมากกว่านี้ เพราะมันหลายใบแล้วมันแบบซู่ซ่าเกินไปนะ <laughs> ทีนี้ไพ่ปิดให้ด้วยใบนี้ค่ะ The Sun The Sun ของไพ่ทาโร่ทั่วไปก็เป็น energy ที่ดีอยู่แล้วใช่ป่ะ เป็นความสุข เป็น energy ของพลังงานความอุดมสมบูรณ์ความสุขมากๆ ทีนี้ The Sun ของ energy นี้เช่นเดียวกัน เนี่ย The Sun energy นี้ก็คือ fascination คือความสุข ความปิติ ความสุข ความ energy ที่มีพลังงานที่เป็นเหมือนคล้ายๆกับช่วงเวลาที่รู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ของความรัก การมีเซ็กที่มีความสุข หรือเขาเรียกว่าเป็นการเติมเต็มให้กันมากๆอยู่ตรงนี้นะคะ เป็น energy ที่ดีนะ เป็น energy ที่ดี เดี๋ยวรอมาติดตามกันว่ามันจะเป็นอย่างไรในการอ่านไพ่ของชุดนี้ด้วย จะมีพลังงานของ random แบบนี้ของไพ่นี้ให้ แล้วก็จะมีในอนาคตก็จะมี pick a card ของไพ่คลิปนี้ให้ด้วย มาติดตามกันนะคะ ถ้าใครที่อยากจะดูพลังงานที่มันวับหวามหรือแบบวิดวิวอยู่ตรงนี้อะนะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆ อันนี้เป็นการรีวิวไพ่คร่าวๆนะคะ ของไพ่ทั้งสองเซตนะ นี่นะ ไพ่ทั้งสองเซตนี้ใครที่ชอบก็ไปดูได้ ไซส์ตอนนี้จะใหญ่กว่าชุดนี้นิดนึงนะดูนะคะ มันจะเป็นไซส์แบบนี้ น่ารักค่ะ ราคาจะต่างกันนิดนึง ราคาจะต่างกันนิดนึงเนาะไม่ได้เยอะ ราคาต่างกันประมาณ 2-3 เหรียญอะไรแบบนี้นะคะ โอเค เรียบร้อย ขอบคุณทุกคนมากๆ วันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของใคร KHIDOZ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย